ผมก็จะ มาเล่นเกม
All right, let's roll.
GTA San Andreas กันนะครับ
Johnson brothers finna take that fat fool down.
ภารกิจ End of the Line นะครับ ภารกิจ End of the Line นะครับนะครับหนึ่งนะครับโอเค ภารกิจ End of the Line
Sure, he in East Los Santos.
Yeah, right on the edge of Los Flores. Some old apartments and a warehouse.
He as good as dead then.
โอ้ โหชาวบ้านก่อ
CJ, you asshole.
Bought that same bucket ass car, man.
จลาจล กันนะครับ
Hey, if it ain't broke, don't fix it.
ช่วงชุลมุนนั่นเอง ยังไงก็ต้องขออภัยนะที่ผมพูดคำหยาบ
So this is it, huh? Johnson boys sorting shit out.
Yeah.
Nervous?
Yeah.
Me too. Me too.
ชาวบ้านชุลมุนนั่นเองนะครับ ครับมาแล้วนะครับ ทีนี้ ตลอดจากสิ่งนี้นะครับ
Look, I know you're down for this, but I gotta go in there alone.
What?
Smoke played me. Tenpenny played me.
They played us all.
Yeah, but you're right. I was a buster when my family needed me the most. Hey, I let Brian die, man.
สวีก็ ตอบบอกว่ามันก็หลอกทุกคนแหละ
This one for him. For moms. And for you, bro.
Grove Street, baby.
Yeah, for the Grove, baby.
Hey, if you need me, you know I'll be.
For sure. You always been there for me, man.
ไปครับ ภารกิจ End of the Line มาแล้วครับ ไม่ต้องใช้ปืนธรรมดาแล้วนะโอ้เตรียมมินิกันมาพร้อมเลยนะครับ สำหรับในวันนี้
Shut up.
อย่าวอร์มแก๊งอย่าวอร์มแก๊งทุกคนครับ เนี่ยผมวอร์มมา เนี่ยเขาให้วอร์มแก๊งครับจน ให้เป็น สีเขียว ที่สีเขียว ทุกคน ไปเอารถ หน่วยของหน่วยสว่างมาเลย โอ้ดูดิแก๊งม่วงชุลมุนไม่ต้องแล้วครับ
America, asshole.
ไม่ต้องยิงแล้วครับ ไอ้หน่วยสว่างอยู่ไหนเนี่ย ไอ้หน่วยสว่างอยู่ไหน อ๋อรถไถหน่วยสว่างอ๋อรถอันนี้ไงของหน่วยสว่าง อ๋อมันจะเป็นน้ำหรือกระเบื้องทุกคน โอ้ ชนเลย โอ้ น่าจะกลัวซีเจแน่นอนนะ ดูทรงแล้ว ดูทรงแล้วทุกคน โอ้ โรงงานสโมกนี่มันโหดจริงๆ อย่างที่เราบอกนะครับ บิ๊กสโมกเป็นคนหนึ่งในคนทรยศกับไรเดอร์นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ต้องขออภัยนะครับที่ผมพูดคำหยาบนะครับ
Why I left this place.
ใช่ ทุกคน
Give a fuck.
End of the Line
Wanna fuck with me, huh?
ภารกิจนี้เขาบอกว่าเกาะเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ แต่ผมเติมเลือดมาเยอะ ไม่ใช่เลือดสิ มันน่าจะได้ดาว ไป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  ไปหมดแล้วนะครับ เรายังไม่หมดเลย โอเคนะครับ แนะนำว่าภารกิจนี้เอา minigun มาดีกว่านะครับ จะได้ขึ้นได้ไวขึ้นแต่ต้องเอาของขึ้นมาเอา นะครับ โอเคครับ End of the Line นะครับ
Give me them ducks.
ไปครับ ชั้น2นะครับ ไปนะครับไป
Think I'm a punk, huh?
ไม่มีคนอยู่มีคนอยู่นะครับ ไปครับ โอ้โห
Huh, lobby.
เราจะได้ใกล้ถึงของชั้นของสโมกแล้วนะครับ โอเคครับ ไปกันครับ โอ้ รัสเซีย พ่อค้าขาย โอ้ พ่อค้าค้าแป้ง เออ ใช่ใช่ พ่อค้าค้าแป้ง โอ้ โรงงานนี้มันเยอะจังทุกคน โอ้ย น่ากลัวนะโรงงานเนี้ย ไป ต่อ เขา บอกว่าเลือดเท่าไหร่ก็ไม่พอใช่ไหมครับทุกคน
Who you think you fucking with?
ภารกิจนี้ ก็ภารกิจสุดท้าย GTA San Andreas อะเนาะ มาสอนเล่น2ภารกิจนะครับ
Next time you should put it in a bank.
ยังไงก็ต้องขออภัยนะครับที่ผมพูดคำหยาบนะครับ ชั้น3แล้วนะครับ
I'm a
โอเค เจอกับแก๊งบัลลัสนะครับ มา ไม่สนครับ ใครจะมาก็มานะครับ ไม่สนนะครับ เพราะผมมี minigun ไงล่ะ
That's mine now, fool!
โอ้รัสเซีย รัสเซีย รัสเซียมาหมดนะครับ จังหวะนี้ ได้ยิงสาวสองคนนี้ก่อนนะครับ ตายตายหมดนะครับถึงห้องนี้ก็ตายนะครับ ก็จะถึงห้องใกล้ของสโมกแล้วถึงแล้วครับยังไงก็ต้องขออภัยนะที่ผมพูดคำหยาบนะครับ ครับ นะครับบิ๊กสโมกก็เล่นเกมนะครับ
Hey, Smoke.
Hey, CJ, I was wondering if you'd show up.
CJ
How'd you know it was me?
Knew it was my old dog, CJ. Knew you was coming and I don't give.
ขอตัดแป๊บ นึงนะครับ
Where they at?
นี่นะ ขอเซฟไว้ก่อนสโมกบอก
Man, fuck them shit.
โอ้สโมก สูบยาด้วยนะทุกคน
Man, oh shit.
มาได้เวลาด่า CJ แล้ว
Man, you and Tenpenny.
Fuck Tenpenny.
นายทำมันไป
Fuck his Polish lap.
เพื่ออะไร CJ ก็ถามนะครับ
Fuck
ฉัน ทำเพราะชื่อเสียงไงล่ะสโมกก็บอก
all that old shit. Look at you. You got the whole world.
โอเคครับยาย
I ain't got no regrets, man.
ฉันทำเพราะชื่อ เสียง
Smoke, you I made it, CJ.
ฉันอยากมีเงินทองสโมกก็
I'm a success.
บอกนะครับ
I can't be touched. I don't give a fuck. Fuck the whole world.
โอ้
What happened to you, man?
สโมกกับเทมเป็นนี่
Man, what the fuck do you care?
สโมกกับใคร เนี่ยสักอย่าง
I guess we better do this shit.
รู้สึกว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะสโมกกับ
You wearing body armor, Smoke? Man, I'm disappointed in you. I thought you was gangster.
มินิกันเรือนะครับ จนถึงคำสุดท้ายของสโมก
Smoke, flip out like that. Was it the drugs or what?
I got caught up in the money, the power. I don't give a shit. Oh, fuck, man.
โอ้ได้ เวลาสิ้นใจ
Why you just didn't quit, man?
ของสโมกนะครับ ที่ผมเล่นอยู่นี้นะครับตัวเกมแท้นะ
It's like family, homie.
I had no choice. I had to do it.
ไม่ใช่ของเถื่อนนะครับ
I just see the opportunity.
EP หน้าผมจะมาทำ ภารกิจของตัวเกมแท้ให้ดูนะครับ
Oh, when I'm gone, everyone gonna remember my name. Big Smoke. Oh.
โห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  อ้าวสโมกได้ตุยเรียบร้อย ยังเหลือตัวร้ายอีกคนนึงนะครับ นั่นก็คือเทมเพนนี่นั่นเอง
Carl Johnson, my man. I need you to do me another favor. Kill Pulaski now this fat fuck? There's no stopping you. Drop the gun.
You ain't leaving here alive, man.
Where's your brother at?
ขอตัด cutscene นี้ไปเลยนะ
Huh? Carl,
โอ้ย
piece of shit gang-banging cocksucker!
โรงงานสโมกระเบิดนะครับ ตุ้มตามตุ้มตามนะครับทุกคน โอ้ย ไฟมืดไปหมดยังไงก็ต้องขออภัยนะที่ผมพูดคำหยาบนะครับ ไปผมต้องใช้ minigun ซะแล้ว minigun โอเค minigun นะครับ มาออกไปจากโรงงานนรกนี้กันทุกคน ไป โอเคครับ อันนี้มองง่ายมาก
Give me the duck.
โอเคครับ มา เฮ้ย ใจเย็นๆสิ
You been robbed, fool. Hey, man, back off.
เวลา 6 นาทีแทบบีบหัวใจเลยนะครับ
I ain't your. That's all you got, cheap fool.
ไป ครับ มา เอ้า ถังดับเพลิงนะครับ มันจะเริ่มยากนะแทบบีบหัวใจอย่างนี้ โอ้ แล้วผมจะเอาถังดับเพลิงออกทำไมเนี่ยทุกคน โอ้ แก๊งรัสเซีย มันจะยากอยู่ตรงนี้แหละทุกคนที่เดียวนะครับ minigun minigun ยิงมันทุกคนโรงงาน smoke นี้รวนแล้วนะครับ มาครับฉีดนะครับ เดี๋ยวประกอบว่าเสียงนะ มามันนี่มันทำตัวไม่ดีนะเพนเพนนี่ ผมขอตัดตอนที่ออกจากนี่เลยนะครับ ครับผมก็ออกมาได้แล้วนะครับ โอ้แล้วดูนะครับ โอ้ นี่นะครับ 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 โอ้ เต็มอรรถรสนะนี่ เทมเพนนี่ไป
Tenpenny, you motherfucking piece of shit.
โอ้ โหสวี ทโคตรเท่เลยครับ
I ain't letting you get away with all you done.
ตอนจังหวะนี้
Wait, no!
โอเคครับ ไป จะรับสวีทกันนะครับ
Hang on, sweet.
ยังไงก็ต้องขออภัยที่ผมพูดคำหยาบนะครับ ขอตัดเลยนะครับตอนที่รับสวีทนี่รับพี่ชายแล้วนะครับ ไป โอเคครับพี่ชายสวีท มาเปิดฉากไล่กันนะครับ ไปสวีทเป็นคนขับนะครับ ไล่กลางเมืองเลยครับโอ้ ตำรวจนะครับ จังหวะนี้ล้อบิดนะครับ เนี่ยต้องต่อสู้คนด้านหลัง ครับ โอ้ยมันนะครับมันนะครับเต็มอรรถรสนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยาโก้อย่านะยาโก้ ครับมันนะครับแบบนี้
Keep up with Tenpenny, don't you worry. Concentrate on keeping all
ไล่ไปถึงบ้านดีเจเลย
CJ.
นะครับ สอนวิธีเล่นนะครับ ผ่านอย่างง่ายๆโอ้ย
Riders on the bridge up ahead. They're dropping shit on that bridge. Look out, CJ. Watch our six. Riders after us on
โอ้ยโอ้ย ขอขับเลยนะครับก็เลี้ยวแล้วนะครับ แล้วดูนะครับ นี่นะครับ โอ้เท่นะครับโอ้ยอย่างเท่ทมินีขอตัดมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอแค่นี้นะครับค่อยเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย